สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับรอบเช้านะครับรอบเบาๆกับช็อตเด็ดพระเครื่องของเรานะครับเหมือนเดิมครับพี่นะครับ1ชุดในราคา300 บาท300ทุกรายการนะครับพร้อมจัดส่งนะครับส่งฟรีทั่วประเทศครับพี่นะครับเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวนะพี่นะใครเข้ามารับชมแล้วฝากกดถูกใจในคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะเอาไว้เป็นกำลังใจกันนะครับช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้แต่เริ่มต้นเลยพี่นะครับและตั้งแต่ที่ผมพูดอยู่นี่ก็น่าจะขึ้นอยู่แล้วนะครับก็เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับมาเริ่มเลยแล้วกันพี่ ไม่ต้องอะไรกันมากมายแล้วนะครับว่าพระวันนี้สวยด้วยนะครับพระวันนี้สวยด้วยพี่นะครับมารายการแรกเป็นพระเปิมนะพี่เนื้อแดงนะอันนี้เนื้อแดงนิยมเลยนะ พระเปิมพี่ผิวหิ้งนะครับเห็นไหมไม่ต้องไปบิ้วอะไรมากมายพี่นะผิวเราหิ้งอยู่แล้วนะครับพระเราได้เดิมแล้วพี่ดูฝุ่นเลย ดูฝุ่นดูพิมพ์ดูทรงเลยนี่เดี๋ยวเอียงออกห่างๆก่อนนะครับจะได้เห็นนะครับจะได้เห็นว่าสรีระของผมนี่มันไม่เหมือนที่ไหนนะครับและไม่มีที่ไหนเหมือนแน่นอนพี่พระบ้านๆนะจ๊ะผมพระบ้านๆนะจ๊ะผม รายการแรกนี่เอา300เนี่ยพี่นะไม่ใช่พระแบบเนื้อใหม่ๆเรื่อมๆมันๆนะครับมันไม่ใช่แบบนั้นพี่มันคนละแบบกันเอา300 บาทนะครับแล้วผมไม่ได้หลวงพ่อเดิมมาพี่เนื้อพ่อเดิมตรงนี้เนื้อปากกานะนะครับดูเขาใช้ดิใช้จนกรอบแตกอะพี่นะครับแขวนกันจนกรอบแตกอะนะครับแต่ราคาก็ไม่ได้รุนแรงพี่นะราคาเบาๆนี่พี่นะสำหรับลูกค้าประจำช็อตเด็ดพระเครื่องของเรานะเรามาแบ่งปันให้เอา300 บาท อัปปาก้าครับพี่นะครับสวยเดิมแต่อาจจะใช้ช้ำหน่อยนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยพี่ดูเขาใช้เยินเลยเอา300นะครับ300เป็นราคาที่พร้อมส่งนะครับเป็นราคาที่สุดคุ้มนะครับมาต่อเนื่องกันไปนะครับองค์นี้จะเป็นพระปิตานะครับหลังยันกระบองไขว้ เห็นไหมหลังยันกระบองไขว้นะครับนี่เป็นพระปิตาในพี่นะครับอันนี้เจ้าคุณศรีนวัดอ่างศิลาพี่หลังยันกระบองไขว้พระดูง่ายสบายตานะครับในราคาเบาๆกระเป๋ายามเช้า300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้พี่ สำหรับองค์นี้นะครับก็จะเป็น จริงๆเลยเป็นพระเขาจะพิมพ์อะไรนะพิมพ์ เป็นพิมพ์ของหลวงปู่สุขไหม ใช่เนี่ยแจกแม่ครัวใช่ไหมพี่ หลวงปู่สุข นะครับนะที่เป็น ปากคลองมะขามเท่าพี่แจกแม่ครัว สวยเดิมจริง นะครับสวยเดิมจริง300 บาทนะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับมะขามเท่าแล้วก็ไปได้เหรียญนี้มาพี่นะครับเหรียญนี้ต้องขออนุญาตใช้คำว่าหลวงพ่อเกษมนะพี่นะเหรียญอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับเหรียญอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างพอสมควรครับพี่ แต่อยากจะบอกพี่ไว้ตรงนี้แล้วว่าผิวพรรณเขาเดิมธรรมชาติมากนะครับแถมมีรอยจานด้วยองค์นี้นะพี่นะเหรียญนี้เดิมๆจริงนะครับเมื่อเหรียญนี้เดิมจริงๆครับพี่มีร่องรอยในการจานนะครับนะมีร่องรอยในการจานครับพี่ สวยเดิมธรรมชาติ ปี18 300 บาทนะครับ300แล้วก็รูปภาพ อันนี้จะเป็นรูปภาพของเจ้าคุณนอ ใช่ไหมเจ้าคุณนอพี่โอ้สวยนะ นะครับพี่จ๋าสวยนะ นี่ไงพี่นะรูปภาพเจ้าคุณนอ สบายกระเป๋าในยามเช้าของเราไป300พี่ดูง่ายสบายตาเนี่ยพี่น่าเอาไว้ใช้พุทธคุณนะครับจริงๆก็300น่าเอาไว้ใช้พุทธคุณมาก นะครับอันนี้ชัวร์แน่นอนนะครับอันนี้ชัวร์แน่นอนนะครับแล้วก็เต่านี่เป็นของหลวงพ่อเงิน พี่ดูร่องรอยการหล่อโบราณการเขาเรียกอะไรการเทใช่ไหมนะครับนะคาบเบ้าคาบตะกันแนวนะเห็นไหมดูดิคาบเบ้าแดงๆนี่พี่นะมันจะไม่ดำเหมือนเขม่าหรอกพี่แนวมันก็จะออกแบบน้ำตาลน้ำตาลแดงๆนี่นะคาบเบ้านี่รอยช่อด้านล่าง อันนี้หล่อโบราณแน่นอนพี่แบบ 100% เลยล่ะเอาไป300แนวเต่า ไป300 บาทนะครับองค์นี้ครับพี่แนวกวนราชบูรณะนะครับสวยเดิมคือเขาเรียกอะไรประหลอดนะครับนะนี่คือจุดสำคัญของเขาเลยนะ แนวมันเป็นจุดสำคัญเลยพี่นะประหลอด เนี่ยคาประหลอดเดิมๆเลยพี่นี่คือจุดสำคัญนะนะครับแล้วด้านหลังก็จะเป็นรอยคล้ายๆรอยกระดานหรือรอยเทหรือรอยอะไรของเขาพี่นะจะเป็น จริงๆเลยเป็นหลังกระดานเลยนะแบบเนี้ย แล้วพระดูง่ายพี่นะพระไม่ได้ซับซ้อนเลยพี่นี่ครับพระไม่ได้ซับซ้อนเลย เอาไป300นะครับกูวัดลาดนะพี่พิมพ์อะไรปกโพวัดลาดนะครับแล้วก็อันนี้ผมไปได้นี่มาองค์หนึ่งพี่นะเป็นของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเลยนะเป็นเนื้อตะกั่วครับพี่นะหลังแบบ โหแห้งจริงๆ นะครับในราคาแบบเขาเรียกโปรโมชั่นในยามเช้าอ่ะ เอา300 บาทนะครับพ่อแก้วหลังแบบนะ300นะครับโอ้โหพี่นะครับจบแล้วราคานี้นะครับจบแล้วราคานี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเกษมนะครับหลวงพ่อเกษม เนี่ยพี่ดูเนื้อดิ เห็นไหมหลวงพ่อเกษม นี่นะพี่นะปี16นะครับหลวงพ่อเกษมปี16สวยเดิมธรรมชาติ นี่ครับเห็นไหมหลวงพ่อเกษมปี16นะ สวยเดิมธรรมชาติ หลวงพ่อเกษมเอา300พี่เนี่ยผิวหิ่งๆเลยรูประฆังเนี่ย300 บาทนะครับเป็นราคาที่โอ้เป็นราคาที่เล้าใจนะนะครับเป็นราคาที่เล้าใจนะ300 บาทนะครับ300ไปกันต่อกับพี่นะครับองค์นี้นะองค์นี้เป็นมเหสวน นะครับเป็นมเหสวนนะเขาเรียกว่าสวนตรงสวนเดี่ยวเนี่ย หลังลายผ้าโดยเดิมๆเลยพี่เนื้อชินเนี่ยดูเนื้อเนี่ย เอา300ไม่รู้ว่าสวนตรงสวนเดี่ยวนะเนี่ยมเหสวน 100% พี่เอา300 บาทนะครับราคามเหสวน300นะครับโอ้โหวิดวาดนะครับวิดวาดเลยนะครับเจออย่างนี้เข้าไปนะครับโอ้ต่อไปครับพี่นะเป็นพระลีลารูปทรงเม็ดขนุน เห็นไหมพระลีลานะครับรูปทรงเม็ดขนุนโอ้โหรูปทรงนี้นะครับเป็นรูปทรงที่ต้องใช้คำว่าเฉิดฉายมาก นะครับต้องใช้คำว่าเฉิดฉายมากครับพี่รูปทรงแบบนี้นะ เม็ดขนุน นี่ครับพี่ เนี่ยสวยจริงๆนะพระแบบพระเขาเรียกอะไรพระแกล้งเก่าไม่ได้นะครับพระต้องเก่าจริงนะครับแกล้งเก่าไม่ได้แน่300 บาท นะครับโอ้โหราคานะครับนี่อันนี้เนี่ยยนเลยผมก็ไม่กล้าไปแกะออกเดี๋ยวแกะออกปุ๊บไม่เก่าอีกนะครับนี่เอาให้ดูอย่างนี้เลยดีกว่า พี่ๆจะได้เชื่อว่าโอ้โหแม่งได้เดิมจริงดูเนี่ยผมไม่กล้าไปแกะนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยพระน้องไม่เดิมจริงนี่ดูนี่เอาจัดให้เดิมๆเลยคราบทองอยู่ในด้านในเห็นไหมเนี่ยพี่ดูดิเนี่ยผ่านสมรภูมิรบมาอย่างโชคโชนแน่นอนนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะ เนี่ยดูดิ ถ้าผมไปงัดออกนะเดี๋ยวบอกว่าอุ้ยพระไม่เก่าจริงเนี่ยเอาเงี้ยดูพร้อมกรอบไปเลยดีกว่านะครับนะดูดินี่เอาภาพประกอบไปด้วยนะครับอ่ะแบ่งให้เอาไป300ปู่ทวดนะเนี่ยดูดิโอ้โหทองยังแห้งๆอยู่เลยพี่ จริงๆเลยหลักพันนี้ไม่น่าเกลียดเลยนะเอาไปให้300แบ่งให้จำเช้านะครับแบ่งให้นะครับนะถือว่าเราแบ่งปันกันไปพี่นะครับแล้วก็ปู่เอี่ยมครึ่งซีก อันนี้เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับครึ่งซีก ครึ่งซีกเนื้อสวย เห็นไหมครึ่งซีกเนื้อสวยนะครับหลวงปู่เอี่ยมครึ่งซีก เนี่ยก็สวยจริงอะนะครับครึ่งซีกกับพี่ปู่เอี่ยมวัดหนังนะ300นะครับ300 บาทนะครับแล้วก็พระปิตาครับพี่นี่เป็นพิมพ์ปั้นเลย นะพ่อแก้ววัดปากทะเลพี่โรงรักปิดทองเลยทองแห้งแก๊กทองรัตนะอะไรพี่เห็นไหมนับทองเขาจะแห้งทองเขาเก่าทองเขาเดิมเหมือนทองรัตนะเลยพี่ แล้วจริงๆเลยพระแบบนี้เป็นพระที่มีความสวยมีความแห้งมีความเก่า ใช่ไหมเนี่ยพระที่มีความสวยมีความแห้งและมีความเก่า เนี่ยสวยจริงดูดิ พิมพ์ปั้นนะ300 บาทนะครับราคานี้พี่ใครไวใครได้นะครับราคานี้นะใครไวใครได้แล้วก็จอบหลวงพ่อไปเนี่ย ดูบ้านนี้เขาเก็บนะพี่นะบางทีเขาเก็บไม่ค่อยดีนะครับเขาแขวนไม่รู้ผมเขาไปแขวนเป็นลบหรือยังไงของเขานะครับนี่จอบหลวงพ่อไปนะ ครับจอบหลวงพ่อไปนะพี่ดูดิเขาไปแขวนลบหรืออะไรยังไงของเขาก็ไม่รู้นะเอา300เนี่ยเนื้อแบบโอ้โหพี่เนื้อพ่อเงินบางองค์ยังอายอ่ะเนี่ยเนื้อนี่นะนะครับถ้าเจอเนื้อแบบนี้นะหลวงพ่อเงินบางองค์ยังอายเลยพี่ สุดจริง นี่จอบหลวงพ่อไปนี่พี่ต้องเจอเนื้อแบบนี้เนี่ยครับมันถึงจะเล้าใจเนี่ยครับเล้าใจเอาไป300นะครับถึงเนื้อจะจ่ายขนาดไหนผมก็ไม่ได้เร่งราคานะครับถือว่าแบ่งนะครับเราถือว่าเรามาแบ่งปันกันนะครับในยามเช้าของเรานะครับเราก็ไปได้พระกิ่งมาองค์หนึ่งพี่นะครับเป็นพระกิ่งของหลวงพ่อมุ้ยนะ นี่ผมให้ดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคำว่าหลวงพ่อมุ้ยเนี่ย ผมไม่เคยเจอพี่เป็นพระกิ่งเปียบทองนะแล้วดูเขาแขวนดินะพี่ดูบ้านนี้เขาแขวนเนี่ยนะครับนะเป็นพระกิ่งเปียบทองหลวงพ่อมุ้ยดอนไร่สุพรรณบุรีครับพี่ นะครับใต้ฐานชัดเจนอันนี้ผมไม่ได้มั่วนะครับดูนี่อ่านใต้ฐานได้เลยเนี่ยหลวงพ่อมุ้ยเนี่ย นะครับหลวงพ่อมุ้ยเนี่ยไม่ได้มั่วนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะมันมั่วหรือเปล่านะครับมีหลักฐานยืนยันจ้ะพี่เนี่ยจะมั่วได้อย่างไรเนี่ยครับจะมั่วได้อย่างไรเอาไป300ได้ไหม300แต่พี่ต้องไปเรียกเอาใหม่นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าบ้านที่เขาเก็บพระโอ้โหพี่ต้องไปเรียกเอาใหม่นะครับไปให้ช่างเขาเลี่ยมกระจกใหม่ แล้วก็ได้นี่มาพี่นะครับองค์นี้จะเป็นเชียร่านะพี่นะหลังยันอาจารย์เจ๊กเขาแดงอาจารย์เจ๊กเขาแดงครับนี่เดิมๆเลยพี่เห็นไหมคาบบงคาบเบ้ารอยหล่อต่อช่อเนี่ย ช่อยังแห้งเลยพี่ดูรอยตะไบเลย เห็นไหมช่อยังแห้งอยู่เลยพี่นะพี่ดูรอยตะไบนี่แล้วดูตัวยันที่เขาแปะไว้เนี่ย โอ้สุดๆจริงๆ300 บาทนะครับจันเจ๊กนวินาชีราชเขาสวยแล้วดูง่ายอ่ะนะครับแล้วก็ปู่ฤาษี จริงๆเลยปู่ฤาษีผิวแบบนี้พี่มันเป็นพระแท้อยู่แล้วนะครับพระแท้แลดูง่ายอยู่แล้วนะครับแต่แค่ว่าผมยังหา ที่หาทางลงไม่เจอนะครับแค่นั้นเองนะผมยังหาที่หาทางเขาลงเขาไม่เจอนั่นเองนะครับแต่ถ้าพี่ๆท่านใดรู้นะผมได้เปรียบมากเลยนะคะ300พี่นะหาซื้อไม่ได้อย่างนี้หาซื้อไม่ได้แน่นอนนะครับ300 บาทพี่ฤาษีหล่อโบราณตะกันเดิมๆเลยคราบเบ้าคราบแบบว่าคราบรอยหล่อยังเดิมๆเลยพี่ดูพิมพ์เลยโอ้300นะครับ300แล้วก็ไปเจอพระกุมาชิ้นนึงนะครับเป็นพระ ถ้ามุมมองผมมองคล้ายๆกาญจนบุรีนะเป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับผมมองคล้ายๆแบบกาญจนบุรีนะแล้วพระสวยด้วย เนี่ยดูเนื้อดิ ไม่ใช่พระแบบ ทั่วๆไปอ่ะนะใช้คำนี้ดีกว่าเนาะไม่ใช่พระทั่วๆไปพี่นี่ครับหลังลายผ้าจะละเอียดหน่อย นะครับลายผ้าจะละเอียดหน่อยก็จะประมาณว่าน่าจะกาญจนบุรีนะไปทางนั้นนะแต่ถ้าใครอยากได้ไปศึกษาไป300พี่นะแบ่งปันให้ได้มาก็แบ่งให้เนี่ยแบ่งกันไป เช้าๆเนี่ยครับเช้าๆเราก็แบ่งกันไปนี่ครับพี่สมเด็จยอดขุนพลนะเขาจะมีแบบว่าเขาได้อะไรเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมอยู่ด้านบนอ่ะแล้วเนื้อหนึกเลยเนื้อเดิมเนื้อหนึกดูง่ายสบายตา เห็นไหมเนื้อเดิมเนื้อหนึกดูง่ายสบายตาพี่ หนึบเลยอะ เห็นไหมดูดิ โหนี่สุดยอด เห็นไหมเนี่ย อันนี้สุดยอดเลยล่ะพี่ดูเนื้อเนี่ย เอางี้แล้วกัน300 บาทเนี่ยครับเห็นพี่ๆหลายท่านสอบถามมานะครับลองดูนะเพราะว่าพระไม่ค่อยได้มาพี่เนี่ยแล้วก็องค์นี้พี่แนวองค์นี้จะเหรียญจะแขวนจะช้ำหน่อยนะหลวงพ่อกวยครับพี่ แล้วผิวนี่21เลยนะ ดูผิวดิ เนี่ยผิวพัน21แต่อาจจะใช้หน่อยน่าจะลื่นๆหน่อยนะเพราะเขาแขวนพี่นะเขาแขวนใช้งานใช้พุทธคุณเนี่ยพี่แนวที่ระลึกในงานผูกพันธสีมาครับพี่ปี21เนี่ยครับเห็นยันตารางไหมเนี่ยครับได้เห็นไหมขาดเกินนะครับยันตารางนี่สวยๆเลยพี่300 บาทนะครับหลวงพ่อกวยพี่เอาไป300นะครับเตารีดก็สวยนะจริงๆเตารีดตรงนี้ก็สวยพี่ผิวหิ้งผิวเดิมอ่ะ นะครับเตารีดนะดูดิผิวหิ้งผิวเดิมผิวธรรมชาติองค์นี้ขอราคาแตกต่างนิดนึงพี่นะครับองค์นี้ขอราคาแตกต่างนิดนึง เอาไป500เตารีด A พี่05นะครับเตารีด A 05ครับพี่นะครับขอ500 บาท นะครับเดี๋ยวขออนุญาตหาซองใส่ก่อนแล้วเขียนราคาไว้นะครับขอ500 บาทนะครับ เนี่ยพี่นะครับเตารีด A นะผิวหิ้งๆอยู่เลยฝุ่นยังจับเลยพี่แต่ราคาเบานะครับแต่ราคาเบาครับพี่ไป500 บาทนะครับ500 บาทไปต่อกับพี่นี่ครับนี่ขี่ไก่นี่ดูเนื้อเนี่ย นี่ดูเนื้อดูผิวพรรณดูธรรมชาติเนี่ย นี่ครับในช่วงท้ายๆของเราพี่นะจะมีราคาที่หลากหลายองค์นี้ขอ500เหมือนกัน นี่ดูในอุดยังอยู่นะดูรอยป่านเห็นไหมเขาเอาจะกรอบพี่ นะครับ เขาเรียกอะไรมวลสารเขาจะนูนขึ้นมาใช่ไหมนะบางองค์ก็จะนูนๆแหลมๆใช่ไหมดูรอยเขาปาดเนี่ยเอาเข้ากรอบพี่ โอ้โหมวลสารเน้นๆเลยนะครับในราคา500 บาทนะ ไม่มีแล้วนะครับราคาแบบนี้นะไม่ต้องไปหาพี่ไม่มีอีกแล้วนะครับแบ่งให้เอาไป500 บาทนะครับขี่ไก่ครับพี่หาง3เส้นนะครับหาง3เส้นเอาไป500 บาทนะครับพระยังสวยอยู่เลยพี่ นะครับพระยังสวยเลยพี่เอาไป500 บาทนะครับองค์ต่อไปครับพี่เนี่ยองค์นี้จะเป็น หูยานจะพี่เนื้อตะกั่วสนิมแดง นะครับอันนี้จะเป็นพระหูยานนะเนื้อตะกั่วสนิมแดง สนิมแดงจริงเลยสนิมแดงเขาสวยพี่ไขขึ้นมาเป็นคราบเป็นฝ้าเป็นชั้นเลย สนิมแดงนะ เห็นไหม ขึ้นมาเป็นคราบเป็นฝ้าเป็นชั้นเลยพี่สนิมแดงแดงสวยมาก แดงเดิมดีจังเลยพี่เอา300นะพี่ดูราคาดิ300นะครับโอ้โหไม่ใช่ 3,000 นะ300ครับพี่นะครับก็เป็นราคาที่ต้องใช้คำว่าแบ่งจริงๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นพระครูวิทูล นะครับธรรมสาร2470นะครับขอบกระบอก นี่ครับขอบกระบอกครับพี่ เห็นไหมขอบกระบอก เอา300 บาทนะครับขอบกระบอกนะ300นะครับแล้วก็องค์นี้พี่ห้าเหลี่ยมนะครับองค์นี้จะเป็นหลวงปู่เฮียงวัดป่าไหมอันนี้ทองเดิมๆเลยพี่เห็นทองด้านในไหมที่เขาแปะไว้อะนี่คือทองเดิมเขาเลยนะพี่นันนี่ครับเป็นพระปิตาห้าเหลี่ยมหลวงปู่เฮียงวัดป่าปะเนี่ย วัดป่าชลบุรีใช่ไหมเนี่ยโอ้โห ผิวธรรมชาติจริงๆพี่เอา300ใครไวใครได้นะ นะครับใครไวใครได้นะ300 บาทนะครับแล้วก็พระปิตา องค์นี้จะเป็นพระปิตาพี่นะวัดห้วยจระเข้ครับพี่นะครับโอ้โหดูเนื้อดิโทนออกสำริดเลยนี่ครับดูเนื้อด้านหลังดูรอยจานเนี่ย นะครับดูรอยจานเนี่ยเอาไป300 บาทนะครับนี่เดิมจริงนะครับทั้งเดิมทั้งธรรมชาติราคาแบบเบาๆด้วยอ่ะนะครับทั้งเดิมทั้งธรรมชาติและทั้งราคาเบาด้วยพี่300 บาท นะครับ300แล้วก็อีกหนึ่งองค์ครับพี่องค์นี้จะเป็นของอันนี้สายสายกำแพงเพชรครับพี่นะครับหลวงพ่อแกรนะครับหลวงพ่อแกพ่อสว่างนะครับหลวงพ่อแกพ่อสว่างครับพี่นะครับกำแพงเพชร เนี่ย พ่อแกพ่อสว่างปี19นะครับปี19นะพี่นะ300 บาทนะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นของเขาเรียกว่าเป็นปกโพพี่นาดูนนะครับอันนี้เป็นนาดูน นาดูนเนื้อเดิมนะ จริงๆเลยนาดูนแบบนี้พี่นะนาดูนเนื้อเดิม เนื้อเดิมเนื้อธรรมชาตินะครับเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติครับพี่นะครับนาดูนนะ300 บาทนะครับนาดูนแล้วก็องค์ นี้จะเป็นของหลวงพ่อโอ้โหหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะ นะครับพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงก็พี่นะครับอุดครั่งนี่ดูเนื้อดิดูการอุดเนี่ย อุดครั่ง นะครับพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงอุดครั่ง โอ้โหครั่งเดิมๆเลยพี่ นะครับครั่งเดิมๆเลยพี่ แม่สวยจริงครับพี่ เอา500 บาทนะครับหล่อโบราณนี่หล่อเดิมแน่นอนนะครับเถียงไม่ออกในพี่นะนี่เถียงไม่ออกแน่นะครับหล่อเดิมๆเลยขอ500ขออนุญาตใส่ซองแล้วเขียนราคาเลยพี่ขออนุญาตใส่ซองแล้วเขียนราคา เนี่ยสวยๆแบบนี้พี่ราคา500ไม่มีนะครับนะไม่มีแล้วแทบจะไม่มีเลยนะแล้วก็นี้เต่า สำหรับองค์นี้พี่นะเป็นเต่าหลวงพ่อเงินหรือเปล่าพี่นะรูปทรงเป็นหลวงพ่อเงินนะนะครับเนื้อออกสำหรับสไตล์เนื้อผงคุกรัก300นะครับไม่ต้องแปลอะไรมากมายพี่นะครับไม่ใช่พระทั่วไปแน่นอนนะครับเนื้อหิ้งๆแห้งๆแบบนี้พี่นะครับนะเก็บได้เก็บราคานี้นะนะครับเก็บได้เก็บเอาไว้ใช้พุทธคุณได้ 100% พี่เอาไป300 บาทนะครับพระปิตาอีกหนึ่งองค์นะครับนะเขาบอกเป็นของหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะพี่นะจะเป็นปู่สุขหรือเป็นปู่อะไรพี่นะมีห่วงเดิมด้วยห่วงมันจะมีรอยสนิมด้วยนะเนี่ยครับเป็นเนื้อผงคุกรักครับพี่นะครับเป็นเนื้อผงคุกรักเอา300 บาท นะครับ300ก็พ่อกวยพี่นะพ่อกวยนี่เป็นขุนแผนเนื้อผงน้ำมันนะครับนะหลวงพ่อกวย นะครับนะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับดูดิด้านหลังนี่ครับพี่นะครับด้านหลังนี่บอกเลยว่าเอกลักษณ์ท่านเลยนะครับพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับนี่คือเอกลักษณ์เขาเลยนะ300 บาทนะครับเอกลักษณ์เขาเอาไป300ปากน้ำเอาไหมพี่จัดมากนี่พี่ดูดิดูการลงแร็กเนี่ยนะครับแห้งแก๊กเลยเนี่ย แร็กแห้งๆแบบนี้พี่ไม่จัดหรอนะครับแร็กแห้งๆแบบนี้พี่ไม่จัดเหรอพี่ดูดิหลังยันลึก โอ้ยสวยเดิมธรรมชาติจริงวะพี่300 บาท นะครับแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับก็จะเป็นของสามหน้านะครับเคยเจอสี่หน้ามาเจอสามหน้าให้งงไปดินะครับนะพรมนี่พี่นะพรม นี่ครับพี่นะหลวงพ่ออีสัตหีบนะเนื้อแห้งแก๊กเลยนะ พี่จ๋าเนื้อแห้งแก๊กเลยนะ เอา หัวเท่าไหร่เดียว เนี่ยครับเอาเท่าไหร่เดียวเอาไป300 บาทนะครับสุดๆจริงๆนะครับสุดๆจริงๆแล้วก็องค์นี้องค์นี้สวยเลยพี่นะครับสมเด็จมีอยู่องค์เดียวพี่ค่าแป้งเดิมเนื้อเขาเรียกว่าวัดระฆัง นี่ครับวัดระฆังสิพี่ รออะไรอยู่ดูเนื้อดิ เนี่ยดูดิค่าแป้งเดิมด้วยนะครับค่าแป้งเดิมด้วยพี่ดูนี่ดูคราบไข่แป้งดิ โอ้ยเนี่ยตรงนี้ตรงเนื้อที่โดนใช้เนี่ยไปไงดูมวลสารดิ แก่น้ำมันตังอิ้ว300 บาทนะครับไม่ต้องเร่งกันแรงนะเร่งกันเบาๆนี่นะนะครับชิวนะเดี๋ยวพี่นะครับองค์นี้นะ นะครับองค์นี้จะเป็นเข่ารอยนะครับโอ้โหพ่อเงินวัดดอนยายหอมพี่ผิวหิ่งๆผิวธรรมชาติเลยนี่ดูรอยช่อด้านล่างเนี่ยมาดูรอยตะไบนะครับนี่คือเขาเรียกว่าผิวหิ่งผิวธรรมชาตินะครับองค์นี้เอา500ชิวล่าหลวงพ่อเงินพี่อันนี้ไม่ใช่พระปัดศึกไม่ใช่พระแกล้งเก่านี่เก่าจริงและแห้งจริงนะครับขอ500 บาทนะครับชิวล่าเดี๋ยวพี่ ราคา500นะพี่นะราคาซื้อไม่ได้เลยนะเนี่ยเอามาแบ่งให้นะพี่นะราคาที่ซื้อมายังไม่ได้เลยพี่เอ้ยนะราคานี้ไม่ได้ซื้อมาในราคานี้ด้วยนะครับไปต่อเลยนี่องค์นี้นะพี่นะพระล่วงคางเขาเนี่ย นี่ก็เดิมจริงพี่นี่ครับพี่คางเขากูบางขังนะครับนะสุโขทัยแท้ดูง่ายเลยเนี่ยพี่ นี่ครับดูดิ คางเขาพี่ โอ้โหโคตรน่าใช้อ่ะนะครับโคตรน่าใช้อ่ะพี่นะครับและในราคาแบบเป็นราคากันเองด้วยนะครับราคาขอเบาๆพี่ขอ500 บาทนะครับสำหรับคางเขาองค์นี้นะ บางขลังสุโขทัยครับพี่ ขอ500 บาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ซองได้เขียนราคาไว้นะครับใส่ไว้แค่นี้พอนะครับจะได้รู้ว่าราคา500นะครับ นี่ครับพี่นะบางขลังนะพี่นะครับเอา500 บาทนะครับแล้วก็สุดท้ายครับพี่นะครับได้พระหนึ่งชุด ในยามเช้านะครับนะเพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยพี่แบ่งให้เลย นี่มาถึงผมก็ให้เลยพี่นะครับมาถึงก็ให้เลยไม่ต้องคัดครับพี่นี่ดูเนี่ยวัดนกวัดนกอันนี้วัดอะไรมีเต้าโอ้โหเยอะมากเลยพี่ดูเนี่ย นี่ปู่ทิมเนี่ย นะครับเพิ่งได้มาครับพี่ไม่มีการมานั่งคัดนะครับ ไม่มีการมานั่งคัดนะครับดูในปู่ทงปู่ทวดเนี่ยมีหมดครับพี่นี่ไม่ใช่ว่าคัดไปแล้วหรือเปล่าดูเนี่ยอันนี้เป็นหลังตายางนะน่าจะเป็นปานปี09มาเนี่ยมีไข่5 เม็ดอะไรนะ ผมบอกไม่ได้คัดนะครับ เนี่ยปู่ทวดนะครับมาไปพร้อมๆกันเลยเนี่ยอันนี้นางนะครับนาง มีพระล่วงมีพระอะไรดูเนี่ยพี่ลองมาไล่ดูเนี่ยอันนี้จะเป็น สิ่งป้อนเหยื่อเนี่ยหลวงปู่วัดอะไรนะ ผมลืมชื่อใช่ไหมนะผมลืมชื่อนะแม่นางกวักเนี่ยจอบเนี่ย จอบพ่อเงินเนี่ย นี่ครับนี่มาไล่ดูได้เนี่ยพระลงพระรอดเนี่ยนะครับดูด้านล่างได้เลยเนี่ยนี่อันนี้จะเป็นหลวงพ่อคูณพระนอนแม่หล่อโบราณเนี่ย นี่หล่อโบราณหลวงพ่อคูณก็มีนะครับหลวงพ่อคูณ นี่อะไรอ่ะเสร็จรูปล็อกเก็ตเสร็จพ่อรอ5หลวงพ่อเงินเนี่ยบอกว่าพระไม่ได้คัดพี่นี่น่าจะเป็นพวกปืนแตกหรือฟ้าคำรนอะไรนะ นี่ครับ โอ้เยอะเลยนี่ว่าเนี่ยนี่ปู่ทวด มีปู่ทวด นี่มีตะกรุดเนี่ยอันนี้เป็นตะกรุด สายไหนอะนะลองเข้ามาดูพี่นะครับลองเข้ามาดูโอ้โหเต็มถุงเลยนี่บางขุนพรหมเนี่ย น้ำสมเด็จก็มีเนี่ยเราดูเนื้อเนี่ย ไม่ได้คัดไงนะครับหนึกเลยอันนี้หนึกเลยนะดูเนื้อเนี่ย เนี่ยนะครับนะหนึกพอๆผมขายองค์300เนี่ยนะครับโอ้แค่องค์เดียวก็คุ้มเลยจ้ะพี่จ๋าเนี่ยบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่เนี่ย อันนี้มีรอยซ่อมมานะนี่น่าจะดีเลยล่ะเนี่ยดูดิมีรอยซ่อมมาใช่ไหมใช่รอยซ่อมไหม ใช่เนี่ยรอยซ่อมโบราณนะ เนี่ย พิมพ์ใหญ่ดูดิเนี่ยบางทีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้คัดออกไงนะครับไม่ได้คัดเลยจัดให้เลยนะครับทั้งถุงนี้นะ นะครับนะถุงนี้เอาแบบว่าโปรโมชั่นในยามเช้าของเรา นะครับก็ดูเหรียญเยอะมากเลยนะพี่ต้องมาคัดเอานะ ขอ500 บาทนะครับถุงนี้นะขอ500ใครไวใครได้พี่นะครับถือว่าเป็นโปรโมชั่นช่วงเช้านะครับได้มาแล้วก็ตามคำเรียกร้องนะครับเขาอยากได้พระถุงกันผมก็จัดให้เนี่ยเขียนไว้เลยเนี่ย500 บาทนะครับถุงนี้นะใครไวใครได้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนนะพี่นะสายด่วนสายตรงเข้ามาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ